สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคน คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูปุ๊กปิ๊กนะคะ วันนี้จะมาสอนแบบฝึกทักษะนะคะ ลากเส้นสื่ออารมณ์เล่มนี้ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ที่คุณครูได้ทำชุดกิจกรรมไว้ทั้งหมด 8 ชุดกิจกรรมนะคะ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ที่คุณครูจะสอนก็คือในใบงานที่ 7 กับที่ 8 เท่านั้นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะได้เริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ดูรายชื่อตรงนี้นะคะ ด้านล่างคลิปวิดีโอก่อน เพราะว่าคลิปต่อไปนี้นะคะ เป็นของรายบุคคลเท่านั้น เป็นการพัฒนาและส่งเสริมเป็นรายบุคคลค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อดูรายชื่อตรงนี้แล้ว คุณครูจะให้นักเรียนไปเริ่มเรียนกันได้เลย
สวัสดีค่ะนักเรียน ชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ เป็นของมิวนั่นเองนะคะ ชิ้นนี้ถือว่าสวยมาก มีครบทุกเส้นเลยนะคะ ที่คุณครูกำหนดไปในวงกลมนี้นะคะ มีเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นก้นหอย เส้นฟันปลา เส้นโค้ง และก็เส้นคลื่น เส้นปะนะคะ เส้นเฉียง มีครบทุกเส้นเลยค่ะ และก็มีความสวยงามมาก เพราะว่านักเรียนนะคะได้มีการเน้นเส้นนะคะ มีเส้นที่เป็นเส้นหนา อย่างเช่นเส้นตรงนี้เลยค่ะ นี่เส้นที่เป็นเส้นหนา เส้นหนา นี่นะคะ นักเรียนมีการเน้นเส้น เพื่อทำให้มีจุดเด่นของภาพมากขึ้นค่ะ และข้างในนะคะ นักเรียนได้ใช้สีที่อ่อนกว่า หรือว่าเส้นที่บางกว่านะคะ อย่างเช่น นี่ คุณครูจะทำย้ำให้เห็นนะคะ ผลงานโดยรวมถือว่าผ่านค่ะ และสวย สวยมากสำหรับนักเรียนป.2 นะคะ ก้นหอยนะคะ อาจจะวาดให้มันมีความเป็นก้นหอยอีกสักนิดนึง อย่างนี้ หรือว่านักเรียนอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีเส้นที่หมุนกลับนอกกลับใน อันนี้หมุนฝั่งนี้ อันนี้หมุนฝั่งนี้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าโดยรวมนะคะ คุณครูให้คะแนนเลยนะคะ 10 คะแนนค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีแดงหน่อยค่ะ เพื่อการเห็นชัดเจน 10 คะแนนเต็ม 10 ไปเลยค่ะ ตบมือให้น้องมิ้วหน่อย งั้นคุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปให้นักเรียนทำเองได้เลยค่ะ